โอ้ยอย่าทำพี่สาก พี่สากแค่ใส่เสื้อเฉยๆ อย่าทำพี่
เฮ้ยอย่ามาหาเฮ็ดกันเด้อย่ามาหายุ่งวุ่นวาย
โอ้ยอย่าทำสาก สากแค่ใส่เสื้อเฉยๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะปาให้น้องเขาสากนะครับ ไปเอาเอาไปให้ยายดูดีกว่า สากยายยังไม่เห็นเลย พาไปให้ยายดูซิเขาสาก
ไปให้ยายดูดีกว่า
โอ้ยอย่าทำสากสากแค่ใส่เสื้อ มันยังเป็นสากตัวเดิมมันเป็นแค่เสื้อลูก มันเป็นแค่เสื้อเฉยๆ โอ้ยอย่าทำสาก เอาไปให้ยายดูดีกว่า โอเค
เอาไปให้ยายเบิ่งดีกว่าว่าสากงามสำใดก็บอกแล้วว่าสากบ่ได้อ้วนขนสากบ่ได้อ้วนขนสากนะไอ้โอ้โอ้เบาผิด
ได้ว่าผิด
บอกแล้วว่าสากนะอ้วนขนสากอ้วนขนสากนะบ่ได้อ้วนย้อนพุ่งเว้ยมาหาบุรีกันคักแน่เบิ่งเด้อยายเห็นยายจะต้องอึ้งยายขามาดูสากหน่อยค่ะยายยายอยู่ไหนวะยายอยู่ไหน ยายไปใส่วะยายไปใส่วะเฮ้ยเอ้ยเสียงยายอยู่ตรงนู้น ยายยายยายมาดูสากใส่เสื้อใหม่ค่ะ ทุกคนชอบบูลลี่ว่า สากอ้วนขนจริง ๆ แล้วสากไม่ได้อ้วนขนนะคะอ๋อเว่าผิด เอาไปให้ยายดูดีกว่า จริง ๆ แล้วสากพูดมาตั้งหลายรอบแล้วว่าสากไม่ได้อ้วนสากไม่ได้อ้วน สากแค่อ้วนขน เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหุ่น slender ขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิงโตเนี่ยวะ
ให้ยายดูให้ยายดู แม่ให้ให้ยายดูเป็นยังไงนั่งนั่งนั่ง
คือสิงโตเนี่ยวะ
นั่งนั่งนั่งลงกับลูก
จังไหนจังสิถอดได้บัดนี้
มันเป็นผ้ายืดยืดมันเป็นซิป
แม่มันนี่อีหลาฮ้อนบ่ลูกเป็นลิโต
มันเป็นซิป น่ารักไหม
แม่มันนี่
ตาหักบอ
คือสิงโตนี่เนาะเนาะคือแห้งสิงโต
ข้าเจ้าทุกคนพี่พี่ FC อ่ะชอบบอกว่าข้าวสากอ่ะอ้วนอ้วนอ้วน ผมก็ย้ำหลายรอบแล้วว่าข้าวสากน่ะอ้วนขนอ้วนขนจนผมต้องซื้อชุดเนี้ย ชุดที่เก็บขนจะได้เห็นสรีระอันสวยของข้าวสากมาให้ทุกคนดูเนี่ย สรุปอ้วนขนหรืออ้วนจริง ๆ แม่
โอ้อ้วนอีหลีแหละขนาดสุดลัดเนาะยังทำนี่เนาะ
โอ้ ปาด
ขนาดสุดลัดมันบ่มีหม่องใดแวบลงไปได้แล้วนี่
อ้วน เพราะมันอ้วนกว่ายายอีกแหม่หนูอ้วนกว่ายายอีกนะลูก ป้าดพี่น้อง อันทุกคนผมถามพี่พี่ๆเอากล้องหายไปใส่ ผมถามพี่พี่ FC หน่อย มีหมาบ้านไหนที่ตัวใหญ่แบบนี้หรือไซส์ใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ คอมเมนต์บอกผมที่ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับอ่ะขอมือได้ไหม
ได้แล้ว
ขอมือได้ไหม
ยกบ่ได้
ขอมือกูยกได้แหม่มันบ่ได้เนี่ยมันเป็นผ้ายืด
เอาขอมือที่ลูก
หัน เอามานี่ดูเบิ่งกล้องพี่น้อง
ขอมือที่ลูก
มันคือแหน่นอันตันนะคือเบิ่งเนี่ยสลีละสวดทรงองค์เอวแหม่มันคือมันแน่นไปดูซูนเด้อเฮ้ย
เป้า
อย่ามาบูลลี่นะคะ อย่ามาบูลลี่ เอาอะไรที่มาบอกว่าแน่นคะ
เป้าเอาออกแล้วนี่มันสิใจขาดดินี่
โอ้ยงั้นยายก็เอาออกให้หนูหน่อยได้ไหมล่ะ
เอา คือไปใส่ให้บักอันนั้นเนี่ย
รวมเป็นตะรวมเตะเละแท้เนาะเดี๋ยวอีพี่หนามาใส่ให้มาใส่บักข้าวเหนียวเดี๋ยวก็เบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเพราะอันนี้อีสากผมผมก็พิสูจน์แล้วนะครับว่า
จากมันแน่นโพด
บ่เนียนเอาตรงไหนมาเนียนอ่ะความเห็นของยาย ยายคิดว่าข้าวสากในลูกนี้น่ารักไหมครับ
น่ารักแล้วเนาะคือสิงโต
สิงโตจังไดสากละผู้งามกระดอโอ้ยว่ามันดาราเกาหลีท่านหนึ่งโอ้ยนอนก่อนนะคะโอ้ย
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
นอนเฝ้ายาย
จะแม่นมันแขนอันตันไปทุกมุมทุกส่วนเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหิวน้ำแล้วบ่บัดนี้
เดี๋ยวเอาน้ำให้กินดีกว่าสำหรับใครที่ชอบก็ เป็นหยังอหย่างย่าย
ขามันอันนี้บ่ได้
เป็นหยังมันเป็นผ้ายืดแม่แม่แม่ลองดึงผ้าขึ้นดู
บ่แบบ แบบ มันมัน
ลองดึงผ้าขึ้นดู นี่นะครับ
บ่ อันนั้นอยู่แต่ว่าขามันเป็นหยังคือบ่โอ้มันมันมันตึงหม้องนี้มันบ่พามาข้างหลังบ่
มันตึงมันตึงมันตึงโอ้โหเนี่ยอันตันเลย
เออ
พี่น้องเอ้ย
พูดอะ
แม่
คมมาลงแล้วเดะนี่
ตบดูแม่เปาะๆอย่าตีแห้งลูกโป่งสีแตก
เฮ้ยสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สากนะคะ แล้วสากจะพาเสื้อสีใหม่อันใช้ไรกว่าเดิมให้พี่เพ่ดูสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ จะเป็นเซ็กซี่เนาะกูนี่เนาะโอ้ยผู้ใดว่ากูเป็นอึ่งไข่ถอนคำเด้อกูเป็นอึ่งทอง
กินน้ำก่อนน้ำมาแล้ว